มาดูข้อสี่ ข้อสี่จะเริ่มมาอยู่ในเรื่องการบวกและการลบแล้ว เมื่อกี้หนึ่ง สอง สามของเราเป็นการคูณทั้งหมด อ่ะ ถ้าเป็นการหารเนาะ ที่พี่ไม่ได้ใส่การหารเพราะมาเข้ามาเพราะว่ามันไม่ต่างกันเลย การหารก็แค่กลับเศษเป็นส่วน เพิ่มจากการคูณ ยังจำได้ปะ ถ้าหารอะ P ส่วน Q หาร R ส่วน S กลับเศษเป็นส่วนก็คือ P ส่วน Q คูณ R โทษค่ะ S ส่วน R แค่นี้เอง แล้วก็ทำเหมือนการคูณทุกประการ อ่ะ ทีนี้เรามาขึ้นการบวกและการลบบ้าง บางคนอาจจะสงสัย อ่า นี่พูดย้อนไปถึงตอนที่เรียนตอนแรกเลยนะ บางคนอาจจะสงสัยทำไม ทำไม เขาเอาการบวก ไว้และการลบเนี่ยให้เรียนหลังการคูณและการหาร ทั้งๆที่ตั้งแต่ป หนึ่งอ่ะ เราก็เรียนบวกลบก่อนคูณหารใช่ป่ะ เพราะว่าในการบวกและลบของเราอ่ะ มันต้องมีการคูณและหารด้วย จำได้ไหมที่เราฝึกฝึกทำกันมาในตัวอย่าง ต้องมีการเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันทั้งตลอด อันนั้นอ่ะมันคือการคูณและการหารเข้ามาช่วยด้วย นี่คือสาเหตุที่เรื่องการคูณและหารของเศษส่วนพหุนามจึงมาก่อนการคูณ เอ้ยขอโทษค่ะ จึงมาก่อนการบวกและลบ ฮะ มัน มันตรงข้ามกับตอนประถมเล็กน้อย แต่ว่าอย่าไปสนใจอะไรมันมาก เอาแค่ว่าเราต้องทำให้เป็นทุกอย่างทั้งสี่อย่างบวกลบคูณหารแค่นี้เองค่ะ โอเค โจทย์ข้อนี้เรามาดูกันเลย x บวกห้า ส่วนด้วย สอง x ลบสอง บวก สาม x บวกหก ส่วนด้วย x กำลังสองบวก x ลบสอง อ่า ทีนี้เวลาทำ คูณเนี่ย อ่ะ บวกกับลบจะต่างกับคูณหารเล็กน้อยตรงที่เราไม่ต้องแยกตัวประกอบตัวส่วนก็ได้ คือถ้าทำอ่ะ มันอาจจะตัดได้ เห็นว่าในข้อตัวอย่างบางข้อ ถ้าน้องก็ไปดูเอง บางข้อพี่ก็ไม่ได้ตัด จริงๆมันตัดได้ ตรงนั้นอาจจะทำให้เร็วขึ้น แต่ไม่จำเป็นเสมอไป สุดท้ายมันก็ตัดกันได้อยู่ดีเหมือนกัน อ่ะ ที่จำเป็นจริงๆอ่ะคือตัวส่วน แต่ต่อไปนี้เนี่ยทุกๆข้อพี่จะพยายามแยกทั้งเศษและส่วนนะ เราจะได้ไม่มีปัญหาเลขเยอะตอนท้าย โอเคปะ โอเค มา x บวกห้ากับ สอง x ลบสอง เจ้า สอง x ลบสอง ดึงได้นิดนึงคือดึงสองออกมา เหลือแค่ x ลบหนึ่งอยู่ในวงเล็บ ทันไหม ต่อมา สาม x บวกหก มันดึงสามออกมาได้ คูณ x บวกสอง ส่วนด้วย x กำลังสองบวก x ลบสอง อ่ะ แยกสองวงเล็บเลยค่ะ x กำลังสองก็แยกเป็น x กับ x สอง แล้วโชคดีมาก สอง เป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะ มีใครท่องจำนวนเฉพาะยังไม่ได้เปล่าหนึ่งถึง อ่ะ จำนวนเฉพาะระหว่างหนึ่งถึงร้อยมีกี่ตัว ยี่สิบห้าตัว มีอะไรบ้าง พี่จะลองเขียนให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้นะ ใครยังไม่ท่องอ่ะ ไปท่องมาด้วย เพราะว่าจะช่วยมากในเรื่องการแยกตัวประกอบ มันจะเร็วมาก มันจะทำให้เราตัด เหมือน อ่ะ ที่เราทำการแยกตัวประกอบมาหลายๆครั้งอ่ะ จะสังเกตเห็นว่าบางที เอ๊ะ ทำไมพี่ไม่แทนบางตัวที่เราอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นไปได้อะ นึกออกปะ อันนั้นอ่ะมันเป็นเพราะว่าพี่อะคิดมาในหัวแล้วว่า คือมัน มันจะมีกรณีที่ดึงตัวแปรร่วมออกมาได้เพิ่ม ดึงตัวร่วมออกมาได้เพิ่มแล้ว มันไม่เกิดขึ้นจริงอะประมาณนั้น นะงั้นทุกอย่างอ่ะเราต้องแยกตัวประกอบให้เร็ว มันมาจากไอ้เรื่องความรู้เรื่องจำนวนเฉพาะนี่แหละอืม เราจะได้รู้ไงว่าแบบบางอย่างอย่างเจ็ดเนี้ยมันแยกไม่ได้ป่ะมันก็คือหนึ่งกับเจ็ดมันจะไม่ต้องไปเสียเวลาแยก เจ็ดมันเลขน้อยอ่ะจริงๆน้องอาจจะคิดว่ามันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันเป็นแบบ ยังไงดีเจ็ดสิบเก้าอย่างเงี้ยอืมมาเดี๋ยวมาไล่กันเลยดีกว่าจำนวนเฉพาะ สองสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบสามยี่สิบเก้าสามเอ็ด สามเจ็ด สี่เอ็ดใครรู้แล้วก็ท่องตามไปก็ได้สี่เอ็ดสี่สามสี่เจ็ด สี่เก้า ห้าสามโทษค่ะสี่เก้าไม่ใช่พี่มั่วมากสี่เจ็ดห้าสาม ห้าเก้า หกเอ็ดหกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสามเจ็ดเก้าแปดสามแปดเก้าเก้าเจ็ดไหนลองดูสิยี่สิบห้าตัวจริงป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองบรรทัดยี่สิบบวกอันนี้ค่ะโอเคยี่สิบห้าตัวพอดีสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามเจ็ด สี่เอ็ด สี่สาม สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าเก้า หกเอ็ด หกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แปดสาม แปดเก้า ก็เจ็ด อย่างสมมุติเนี่ยอยู่ดีๆน้องไปเจอเก้าเจ็ดขึ้นมาแล้วถ้าน้องไม่รู้มันเป็นจำนวนเฉพาะอะ กว่าจะแยกได้กว่าจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเลยยกเว้นหนึ่งกับเก้าสิบเจ็ดอย่างเงี้ย มันก็นานป่ะถ้าเรามีความรู้เรื่องเนี้ยก็จะช่วยให้เร็วขึ้น ขอเสริมอีกนิดนึงร้อยเอ็ดร้อยสาม ร้อยเจ็ดร้อยเก้าก็เป็นจำนวนเฉพาะค่ะเนาะไปดูกัน เรามาต่อกันที่โจทย์ของเรา สองเป็นจำนวนเฉพาะเป็นเลขคู่ตัวเดียวที่เป็นจำนวนเฉพาะโชคดีมากงั้นก็แยกออกมาได้เป็นแค่สองกับหนึ่ง แล้วดูเครื่องหมายสิบวกกันจะต้องเป็นบวก แต่เป็นลบใช่ป่ะตอนคูณงั้นแปลว่ามีตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบสองมากกว่าหนึ่งงั้นสองเป็นบวกหนึ่งเป็นลบเนาะบวกกันออกมาจะได้เป็นบวก โอเคเราเสร็จตรงนี้แล้วเราก็มาดูเอ๊ะที่ส่วนของเราเนี่ย มันมีอะไรที่เป็นตัวร่วมไหมมันมีมันคือ x ลบหนึ่งไงอันเนี้ย concept เหมือนกับตอนที่เราทำเศษส่วนที่ไม่ใช่พหุนามเลยจำได้ปะ งั้นอ่ะ x ลบหนึ่งละเป็นตัวร่วมตัดออกไป เหลือสองที่ไม่มีแล้วก็ x บวกสองที่ไม่มี อ่า ทีนี้ มันเพิ่มพจน์อะไรมาจากก้อนที่หนึ่งมันเพิ่มพจน์ x บวกสองงั้นเราต้องเอา x บวกสองไปคูณทั้งบนทั้งล่าง ก่อนใช่ป่ะคือปรับส่วนให้เท่ากัน ก่อนที่จะมารวม เนี่ยคือสาเหตุที่เราต้องเรียนการคูณและการหารก่อนบวกลบเห็นไหมล่ะ เนาะ ข้างบนก็ได้เป็น x บวกห้าคูณ x บวกสอง หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่เห็นต่างอะไรกับพหุนาม ตอนมสองอะไรอย่างนี้เลยจะแยกบททำไมใช่มันไม่ต่างอะไรเลยแค่เขาอยากสอนให้เรา apply ให้เป็น ต่างอย่างเดียวคืออะไรอย่าลืมนะเวลาแก้สมการไอตัวส่วนมันห้ามเป็นศูนย์โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงนั้นต่อเอาเรื่องของเราก่อน ก็มาบวกกับฝั่งนี้บ้าง อันนี้อย่าไปดูนะ ฝั่งนี้บ้าง x อ่ะ x บวกสองคูณ x ลบหนึ่งมันเพิ่มตัวไหนมา มันเพิ่มสองงั้นเราคูณสองทั้งบนทั้งล่าง หยิบมาใส่ก็คือสามคูณสองคูณ x บวกสองแค่นี้เอง ชิวๆสิวๆอ่า ต่อมา คูณกระจายเลยค่ะ ตัวบน x บวก อ่ะ x ย้ายไป คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณสองได้ สอง x ห้าคูณ x ได้ ห้า x ห้าคูณสองได้สิบ มาบวกกับสามคูณสองได้หกใช่ป่ะหกคูณ x เป็น หก x หกคูณสองเป็น สิบสอง อ่า ส่วนด้วย สอง คูณกับ x ลบหนึ่ง คูณ x บวกสอง x ลบหนึ่งใช่ไหม x คูณ x เป็น x กำลังสองเห็นไหม x คูณสองเป็น สอง x ลบหนึ่งคูณ x เป็นลบ x ลบหนึ่งคูณลบโทษค่ะลบหนึ่งคูณบวกสองเป็น ลบสอง อ่ะ เสร็จแล้วก็ ตัวบน มี x กำลังสองตัวเดียว ชึบ สอง x บวก ห้า x เป็น เจ็ด x บวก หก x เป็น สิบสาม x สิบ บวก สิบสอง เป็น ยี่สิบสอง ส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไร สอง คูณกับ x กำลังสองบวก x ลบสอง เท่ากับ อ่ะ เพื่อความชัวร์พี่จะขอแยกตัวประกอบตัวบนสักรอบ เนาะ งั้น อ่ะ x ยี่สิบสองอ่ะ มันคือสองคูณกับ สิบเอ็ด แล้วสองกับสิบเอ็ดก็บวกกันได้สิบสามพอดี งั้นก็คือ x บวกสองกับ x บวกสิบเอ็ด ตัวล่าง อ่ะ มาดูก่อนที่เราจะคูณมันคือ x ลบหนึ่ง กับ x บวกสองใช่ป่ะ เฮ้ย มันตัดกันได้นี่ เห็นป่ะ เมื่อกี้พี่งี่เง่านิดนึงไปคูณทำไมก็ไม่รู้ เห็นไหม งั้นก็เหลือ x บวกสิบเอ็ดส่วนด้วยสองคูณ x ลบหนึ่ง กระจายสองเข้าไปเป็น x บวกสิบเอ็ดส่วนด้วยสอง x ลบสองค่ะ อันนี้คือคำตอบในรูปผลสำเร็จค่ะ
พี่คะนมเย็นไหมคะ
อืมขอบคุณค่ะ ความรู้ก็เหมือนไอติมเนาะต้องรีบกินก่อนละลาย
อืมค่ะ